กราบเรียนประธานวุฒิสภา ตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ เจ็ดสิบแปด กำหนดให้คณะกรรมาธิการอาหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง และแผนแม่บทประเด็นความมั่นคงให้บรรลุเป้าหมาย รวมทั้งให้มีหน้าที่และอำนาจ ในการกระทำกิจการหรือศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับกิจการทหารทั้งปวง ในการติดตามการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงให้บรรลุเป้าหมายนั้น คณะกรรมาธิการ ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมาตั้งแต่ต้น เพราะ เล็งเห็นว่าตำบล เป็นพื้นที่เป้าหมายที่เหมาะที่สุด ที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาความมั่นคงให้หมดสิ้นไป เนื่องจากตำบลมีความพร้อมเพราะประกอบไปด้วยท้องที่ท้องถิ่นส่วนราชการต่างๆภาคเอกชนและประชาชนอย่างครบถ้วน อย่างไรก็ตาม การขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในห่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หกสาม ถึง หกห้า โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ประสบผลสำฤทธิ์เพียงระดับหนึ่ง เนื่องจากแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ยังขาดความชัดเจนในเนื้อหาสาระ ต่อมาในช่วงปลายปี หกห้า ได้มีการปรับแผน แม่บทประเด็นความมั่นคงใหม่ ทำให้แผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมีความชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้น ประกอบกับสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้จัดทำนโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นมาใหม่ และได้กำหนดนโยบายที่ สิบเจ็ด นโยบายการเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ขึ้น โดยมีเนื้อหาสาระที่สอดคล้องเกื้อกูลกับแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ที่ปรากฏอยู่ในแผนแม่บท ประเด็นความมั่นคง คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา เล็งเห็นว่า เป็นโอกาสดีที่จะผลักดันให้การขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นรูปธรรม เพราะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญของแผนแม่บทประเด็นความมั่นคง และนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติที่ออกมาใหม่ คณะกรรมาธิการ จึงมอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการตสร ในคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา ทำการศึกษาเรื่อง แนวทางการขับเคลื่อนนโยบายการเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ แผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้เป็นรูปธรรมขึ้น เพื่อเสนอแนะแนวทางในการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้เป็นรูปธรรมชัดเจนต่อไป คณะกรรมาธิการหวังว่า ผลการศึกษาครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ที่หน่วยงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จะนำไปพิจารณาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน และนโยบายการเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ให้สำเร็จผลเป็นรูปธรรมต่อไป สำหรับรายละเอียดการศึกษาขอมอบให้พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรประธานคณะอนุกรรมาธิการตสรเป็นผู้กล่าวชี้แจงในรายละเอียดต่อไปครับ
ครับเชิญท่านพลเอก
ขอบคุณ